Mama.
เอา ก็เอาอันใหม่ก็ได้ เยอะแยะลูกหมวกเราอ่ะ อืม หมวกเราเยอะแยะลูกเอ้ย หมวกเราอ่ะ นี่ไงสีแดงก็สวยเนี่ย ว่าจะเฮ็ดจังชันมานานละ
I don't want this.
I love you. อ่าจุ๊บหน่อย จุ๊บก่อนแล้ว
นี่ของใคร
เรียกนะทำไมใส่กางเกงขาวไปจัง มันจะไม่เปื้อนเหรอ อืม โอ้ เสื้อแดงหมวกแดงไปค่ะ
Hello.
อาแดงค่ะ
Guys, you can bring them up.
พี่หวาน วันนี้พี่หวานมารับเด็กน้อยไปเล่นด้วยกัน อืม น้ำหวานมารับเด็กน้อยไปเล่นด้วยกัน ที่โรงเรียน เพราะถึงมันจะไม่มีแดด แต่ก็ไม่มีฝนก็โอเคอะพี่น้อง อืม <laughs> อืม โอ้โอ้ยตายหัวล้าน สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับแม่เอ็มม่าอีกเลยเด้อจ้า อืม ลม อันว่าจะมาเก็บหอยแครงบะน้ำทะเลขึ้น อืม น้ำทะเลขึ้นก็เก็บไม่ได้ เมื่อกี้คุณสาเขาก็จะไปทำงานเรือเขาจ้ะ น้ำทะเลขึ้น เราจะไปไหนดีทีเนี้ย เอ้ย น้ำทะเลขึ้นแล้ว ไปไหนเนาะไปไหนเนาะติ๊กตอกติ๊กตอก แบบอยากออกจากบ้านนะพี่น้อง อืม กลับไปทำสวนต่อดีกว่าเนาะไปทำสวนต่อดีกว่า จะเอากาแฟมานั่งจิบชิวๆตรงนี้ก็ไม่ได้แต่พี่น้องเพราะว่ามันลม อันนี้เป็นดอกหญ้าเด้อ ขึ้นทุกๆหน้าร้อนของนอร์เวย์ แต่ก็เห็นนอร์เวย์ถ้าขึ้นแบบถี่ๆไงพี่น้องเขาจะไม่ตัดกันเพราะมันสวยมากสวยเหมือนดอกไม้บ้านแม่มากก็มี เวลาคุณสาแม่มากเพิ่นตัดดอกไม้เขาก็จะเว้นออกไม่ตัดของสีภรรยานะแม่พี่น้องเพิ่นรู้ว่าเมียมักเนาะอืมแต่ว่าจะไม่เยอะขนาดนี้ อันเนี้ยเยอะสวยมากเนี่ยอยู่ใกล้ๆปั๊มน้ำมันแม่เอม่าก็มาขอถ่ายเขาไม่ได้ขอถ่ายหรอกเพราะว่าเจ้าของเขาอยู่ข้างในแต่พี่น้องแอบถ่าย อืม เห็นไหม คือจะมีดอกแบบสองชนิดคิดว่า อันเนี้ย ชมพู แล้วบานแล้วจะชมพูจางหรือเปล่านี่งามพี่น้องงามเนี่ยเออเห็นไหม <laughs> มีสองชนิดจริงๆเหมือนที่แม่ไอม่าว่า อันเนี้ยชมพูจ๋าเนี่ย สวยมากชมพูออกบานเย็นเนาะ ถึงจะบานแล้วก็ยังชมพูแต่ว่าหาหาแบบได้น้อยมากชนิดเนี้ย แต่ชนิดนี้จะเยอะที่ชมพูอ่อนๆบานแล้วก็เป็นชมพูอ่อนๆสวยอีกแบบอืม แต่แบบสีบานเย็นจะหายากแต่ก็สวยมาก สวยสวย แม่มาจะพาขับขึ้นข้างบนโน่น อันเนี้ยสงสัยดอกมันแก่เขาเด็ดออกเขากลัวมันไม่สวย บ้านไอ้ม่าไม่ได้เด็ดนะบ้านแม่ม่าปล่อยให้มันร่วงโรยสวยมากพี่น้องดอกที่ลิปสีม่วงแม่ม่าคนเห็นไหม สวย อ่าออกมาข้างนอกมาทำงานสวนแล้วก็มาเลาะทะเลน้อยหนึ่งน้ำทะเลขึ้นว่าจะมาเก็บหอยแครงไม่ได้ อ่ารอให้น้ำหวานกับเด็กกับหลานไปเล่นข้างนอกกันแล้วกลับมากินข้าวกันจะแม่มาก็เลยออกมาเลาะจ้ะลมแห้งแห้งในน้ำทะเลกำลังขึ้นเห็นไหมเกาะที่แม่มาว่าที่สวยนะ เนี่ยมาถึงบ้านแล้วจ้านี่ไงดอกดอกหญ้าแต่ว่าแม่มาเรียกว่าดอกไม้อยากก็มีเหมือนกันเมียหนึ่ง <laughs> ฉลาดเลยน่ารักด้วยเนาะตัวเองไม่กลับอ่ะ แต่พี่จ่ายแต่น้าจ่ายของน้าเองนะ เออแต่ให้เขาจ่ายของเอมม่าพี่ออยก็เป็นสาวแล้วไงพี่ออยพี่ออยก็จ่ายเองหน่อยเนาะจ่ายซอยพ่อ อืม จ่ายซอยพ่อแล้วกันที่ไปจ่าย hotel อยู่เมืองไทยให้แม่น้ำ หาว่าสัอ่ะ
อืมมาแล้วค่ะ
ไม่รู้ไม่รู้คุณยายคนดีไหมน่ะ
มาแล้วเด็กๆสองคน
โอ้ยมันไม่กินก็น้ำหวานกินไปเลยเดี๋ยวน้าจัดไข่ทีหลัง เรียนนอนกับเอมม่าไหมวันเนี้ย
Ok.
เอาแล้วแล้วทำไมไม่ยิ้มเลยอ่ะ ยิ้ม
Jeg vil
วันนี้เหรอ
Ja.
อ๋ออยากให้ไปเหรอ
Ja.
ต้องถามพ่อหนูก่อน
Ja.
อ่ะถ้าอยากให้ไปให้ป้ากิมหอมแก้มก่อน
Ja.
เมื่อคืนนี่คือไม่หอมหันเมื่อคืนนี้ทำไมไม่ไม่ไม่ให้ป้ากิมหอมแก้มอ่ะ
For at i, i går så overnatta vi ikke. Husk på mandag.
อ๋อหนูนอนกับใครเมื่อคืนเนี้ย
Ingen. Husk på på mandag det er ikke skole.
อ่ะ
Fordi det er pinse. Husk på på mandag det er pinse.
เมื่อกี้ทอดไข่ให้เด็กไปแล้วจ้ะทอดไข่อันนี้ทอดไข่ใส่ไก่ จะใส่หมูบดแต่หมูบดไม่มีก็เลยเอาอกไก่มาสับใส่อันนี้ให้คุณสาจ้ะ คุณสาไปเรือไป ไปซ่อมเรือไปอะไรมาแล้วจ้ะ เลยมาทอดให้เพื่อนแบบนี้นะ กระทะใหญ่เกินนะพี่น้อง เราไม่ได้ทอดเยอะนะใส่กระทะเล็ก คุณสาไม่กินหอมแต่ก็อยากใส่ให้มันเพิ่มสีสันสีเขียวอยู่ โอ้ยเนาะ ใส่เนาะเอาผัก เอาผักอันนี้แหละ ผักหอมป้อม ไทยบึงการเรียกผักหอมป้อม ใส่ให้คุณสาน้อยนึงประดับตกแต่งน้อยนึง อะไรคาเฟ่ล่ะอีกคาเฟ่
อ๋อพี่พลอยใส่เสื้อโปะตัวโปรดเหรอ
เออตัวโปรด
เออหนูก็เข้าใจ
เสื้อตัวโปรดเสื้อตัวโปรดไม่ซักสักทีอยู่บ้าน
Se, jeg tegner søsteren min.
เวลา ต้องมองเลยนะเวลาอย่างกายแล้วกุยๆหน่อยนึงอะ
แม่
แม่ก็ได้
แม่ก็จับทุกรายละเอียดของลูก
เออ แทนที่นี้จะเป็นลูกชายนะเอ็ดไม่มีนะ เอ็ดไม่มี อืม ว้ายคุณยายพูดเก่ง ว่าคุณยายพูดเก่งเหรอ ขอคุยได้หน่อยอย่าเพิ่งบายบาย
Går det, går det, går det.
<laughs> มาสอนน้องว่ากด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 
อะไรเห็นไหมพี่เอ็มมา
อืม เอ็มม่าเคยพูดอย่างนี้ไหม เหมือนน้องเนี่ย
Går det, går det, går det.
เอ็มม่ากับวิลเลียนนะก็เคยพูดตอนเป็นเบบี ก็จะทำปลาท่องโกค่ะ ปลาท่องโก ปลาท่องโกนอร์เวย์ อืม มือหนึ่งถือกล้อง มือหนึ่งตัดมันก็จะสีเฉียงเสียงหน่อยด้วยจ้ะ ทากาว ทากาวน้ำจ้ะ นี่ แต่ถ้าไม่อยากทากาว เราก็ เอาเป็นแผ่นเดียวก็ได้เลยจ้ะ แต่ก็กลัวมันไม่ได้เป็นปลาท่องโกคู่กันเนาะอย่างเงี้ย หรือ ถ้าอยากไม่ทากาว อยากให้มัน ยาวมันคืออะไรเนี่ย <laughs> แล้วก็ดึงยืดอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อึ๊บเนี่ย แต่มันก็จะไม่สวยถ้าเราเอาคนละแผ่นมาแปะกันเนาะจ้ะ กาวเราก็คือไม่ใช่กาวตาช้างเลยมันเป็นน้ำ <laughs> เดี๋ยวไปว่าอุ้ยเดี๋ยว วันนั้นแม่ม่าทำดูคลิปแม่ม่าทำแล้วแบบเขาบอกว่าทากาว พอทากาวแล้วมันทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยได้เข้าโรงพยาบาลแบบสีวาได้นั่น มันคือน้ำจ้ะ น้ำแทนกาวเนาะ แป้งเราต้องเวลาเราทอดเราต้องสะบัดสะบัด ออกด้วยอย่าให้มันเยอะ อืม น้ำมันร้อนแล้วล่ะร้อนได้ที่แล้วล่ะ อืม <laughs> Snakker alene, hun snakker seg så. พี่เก๋หนูทอดไม่สวยเหมือนพี่เก๋เลยปลาท่องโกฝรั่งดูสิเนี่ย เพราะใจร้อน นะพี่เก๋วันนั้นก็เป็นคนทอดน้ำหวานพองสวย เพราะว่าเขาใจเย็นไงอืมเขาทอดทีละสองชิ้นเพราะหม้อมันเล็กอืมแต่ว่าแม่เอม่าทอดพี่น้องทีละสี่น้องเห็นป่ะแล้วหม้อมันเล็ก ถ้าหม้อมันใหญ่ก็น้ำมันไม่พอก็เปลืองเนาะเพราะว่าทอดปลาท่องโกเนี่ยเราต้องให้น้ำมันไม่ได้ คือคือน้ำมันให้ให้มันได้นะพี่น้องให้มันพอน่ะ พี่เก๋อะ สาวเออสุพรรณอะทอดงามดูสิของแม่มาพองไม่เต็มที่เลย เพราะว่าใจร้อน ยัดลงเทอละสามสี่สิ้นผลนะพี่น้อง <laughs> ได้แล้วล่ะเนี่ย พี่เก๋จ๋าโทษทีนะจ๊ะพอดีหนูเป็นคนใจร้อน อืม ล้างให้มันสะเด็ดน้ำมันก่อนน้อยนึงน้ำมันหยดแล้วก็มาใส่ตรงนี้จ้า ไอ้น้ำหวานผ่านฟิลิปปาสาวน้อยฟิลิปปากลับบ้านแล้วจ้ะเพราะว่าเพิ่นง่วงนอนแล้ว บัดที่นี่ก็เลยไล่ แม่มาไล่อีเลียน่ะกับเอมม่ามาเล่นข้างนอกเพราะว่าเล่นโทรศัพท์นานแล้ว อืม เอา โอ้มีซอมบี้เหรอว้ายซอมบี้อยู่ไหน โอ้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 อีเลียน่ะเป็นซอมบี้เอาไปอยู่ไหนดีอะ ว้ายซอมบี้น่ากลัวจังอีเลียน่ะเป็นซอมบี้มาสั่น เลยบอกว่าเล่นโทรศัพท์นานแล้ว เลยให้มาเล่นข้างนอก เอ่อ กระจกแตกสองวันที่แล้วพี่น้องมันลมแรงลมแรงก็ไม่ได้เกี่ยวกันหรอกแต่ว่ามันอยู่ข้างนอกแบบ มันใช่ไม่ใช่สี่ปีแล้วแบบพี่น้องอยู่นี่ทั้งทั้งหน้าหนาวหน้าร้อนอยู่นี่ตลอดนะมันก็เลยแตกอืม มันก็สมควรที่จะแตกไม่เคยเก็บเขาสักที ทีเนี้ยบอก ชวนอีเลียนานอนกับเอมม่าบอกว่าอยากให้เอมม่าไปนอนด้วยวะสันก็เลยว่าเออวันนี้ให้อีเลียนให้เอมม่าไปนอนกับอีเลียนาแล้วก็พรุ่งนี้อีเลียนาค่อยมานอนกับเอมม่าเอ้าว้ายซอมบี้เหรอนะ ทำไมซอมบี้น่ารักจัง อีเลียนาซอมบี้สดๆจังเลยอะ ว้ายซอมบี้มันต้องน่ากลัวแต่นี่มันน่ารักอะ เอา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  <laughs> เอารีบเล่นเดี๋ยวจะเข้าไปข้างในเลยนะฝนตกแล้ว ฝนตกแล้วค่ะ แม่มากกับ กินกาแฟดำกับปลาท่องโกก่อน อืม อืม มึงไปหา ไปหาหอยแมงภู่มือ <laughs> หอยแมงภู่ ซอมบี้ถึกยิงแล้วแบบนี้ <laughs> ครึ้มทั้งวันมือเนี่ย ครึ้มแล้วก็ฝนตกแล้วก็หยุดไป มันจะเย็นแล้วแม่มาข้างนอก เอามาแล้วมาแล้วซอมบี้มาแล้วมาเร็วๆ <laughs> งานซอมบี้ลุกแล้ว อืม
Emma! Den tredje gangen er man litt raskere. Hæ? Den tredje gangen er man litt raskere.
ดอกไม้นี่เริ่มจะร่วงโรยแล้วตอนนั้นสีชมพูบานเย็น นี่เริ่มสีจืดๆแล้วเฒ่าแล้วจ้ะ เมื่อวานนี้คุณสาก็ตัดหญ้าไปแล้วพี่น้อง ปีเนี้ย หน้าร้อนตัดเป็นครั้งที่สองของเมื่อวานเนี้ย แต่ครั้งแรกจะตัดยากหน่อยเพราะมันยาวเนาะ ครั้งที่สองไม่เท่าไหร่ อยากทำสวนจังเลย แม่มาเนี่ยไม่ได้ทำสวนหลายวันแล้วพี่น้องยุ่ง เห็นไหมที่ให้ดูดอกไม้เมื่อเช้าเห็นไหมคุณสาน่ะ ก็คือเคยบอกเขาว่าถ้าเธอเห็นดอกไม้เป็นกลุ่มอย่างเงี้ย เธอต้องห้ามตัดไง แล้วก็บอกแค่ครั้งเดียว ตอนนี้เมื่อวานก็ไม่ได้บอก งวดก่อนที่ตัดตัดก็ไม่ได้บอกพี่น้องเพิ่นก็คือเอาไว้ให้เมียว่าเมียแบบสวยชอบดอกไม้ ดอกไม้สวย คนชอบดอกไม้ก็สวยอย่างเงี้ย อืม มาชมสวนชมดอกไม้ก่อน ไม้สีน้ำเงิน จะมันดอกอย่างจำบ่ได้ จำชื่อไม่ได้ ใครจะไปจำได้เนาะ ชื่อดอกไม้ตั้งเยอะแยะขนาดชื่อดอกไม้ไทยยังจำได้ไม่หมดเลย อะไรนะ โว้ยกะบอแล้วเบิ่งพี่น้อง อย่าให้แม่เอม่าเป็นซอมบี้ว่าสั้น <laughs> ก็ป้าเข็มสวยจะเป็นซอมบี้ไม่ได้
Jo, I.
คนที่เป็นซอมบี้ได้ต้องขี้เหร่
Det var I.
นั่นแหละหนูขี้เหร่หนูเป็น ซอมบี้ ถูกต้องแล้ว
Ja, det er du òg. Det er du òg.
โอ้ยตายมันถูกต้องแล้ว ซอมบี้อะไรจะน่ารักขนาดเนี้ย อ๋อ ก็ไม่อยากเป็นกลัวโดน ยิงอ่ะ
Du skal det.
เอากินกาแฟก่อนถ้างั้นถ้าจะให้ป้าเข็มกินเป็นซอมบี้
Ok.
<laughs> ไม่ได้กินเลยนะ <laughs> กาแฟดำพี่น้องเข้าใจอยู่ว่าเขาบอกกินเขากินแต่อีกกาแฟแต่ว่าทำการมามาป้าเก็บจะเป็นซอมบี้มันจะแตกแก้วกาแฟน่ะ เห็นไหมมามาดูแอร์กินอ่ะ
Mamma, du skal være zombie.
ซีเหตุจังไหนล่ะแล้วจะให้แม่ทำยังไงถ้าเป็นซอมบี้อ่ะให้ป้าเข็มทำยังไง
Sånn.
อ๋อเหรอโอ้เป็นก็เป็นท่าน่ะ เออ อย่าเหยียบดอกไม้นะ เดี๋ยวซอมบี้จะกัดเลยนะถ้าเหยียบดอกไม้น่ะ เล่นกับเด็กน้อยกันเด้อพี่น้องเล่นกับลูกหลานกัน
Nei,
มันเจ็บไหมนี่
Nei.
Nei, nå må du falle. Nå må du, nå må du falle.
ไม่ มันเจ็บไหมนี่
Nei.
Du må falle i femten sekunder.
เหรอ
Ja, du ble skutt.
Du må, du må ligge, fordi
เออ
femten sekunder!
เออ
OK. En, to,
ซอมบี้ลุกแล้ว
Nei, ikke.
โอ้ยเมื่อยนี่ เดี๋ยวซอมบี้กินขนมก่อน ซอมบี้กินปลาท่องโกก่อน ซอมบี้เหนื่อยแล้ว ซอมบี้แก่แล้วเนาะ เอาแล้วทำไมอีเลียนาไม่ได้ยิงเอมม่ามั่งให้เอมม่าเป็นซอมบี้อ่ะ
โอ้ยมากกลัวกลัว ที่อีเดียไม่รู้ที่มันอยู่ไหนอ่ะ
ที่มันอะไร
อันนี้อ่ะ
อีเลียนารู้อยู่ อืมอันนี้ตอนนี้คุณสาไปส่งเอมม่ากับอีเลียนาเลยนะจ้ะที่ว่าเอมม่าจะไปทำงานกับอีเลียนาเอาซ่อนช็อกโกแลตแล้วกลัวเมียได้กินคำคุณสาพี่น้องช็อกโกแลตเนี่ยช็อกโกแลตอร่อยอาเอสไปเที่ยวสวีเดนรู้ว่าพ่อชอบช็อกโกแลตเนี่ยก็เอามาฝากพ่อแต่ว่าบ่มีฝากแม่พอเห็นเมียถ่ายวิดีโอแล้วรีบรีบซ่อนไม่อยากให้เมียเมียขอให้สองอันพี่น้องเอ้ยช็อกโกแลตเมียสองอัน
Kom her!
ป้าเข็มให้เวลา tre minutter นะ เอ็มมา สามนาทีพอนะ โอ้เล็กน้อยนี่ เอาเอาบ่ได้เดี๋ยววันนี้เอา <laughs> ลมมันแห้งสูยังบ่พากันอยู่เฮือนอยู่เนาะ เอาเอาเอา เอา ได้ไหม โอ้ย
Eline อยู่ไหม Eline อยู่นั่นไหม
บอกเลยเนาะอยู่เฮือนผุด อ้าวใครบอกให้เอากางเกงตัวนี้มา ก็บอกแล้วว่ากางเกงตัวนี้มันใส่บ่ได้มันหนาวต้องใส่วันที่มีแดดไม่จำเหรอโอ้ยลูกเอียน ไป
Jeg må hente skoene mine, de er oppå der.
เออไปไปไปเอาเองได้ป่ะฮะเอาแปรงสีฟัน เอ่ อ
Ja, den er inni sekken.
ที่ชาร์จแบตด้วยนะ สามนาทีพอ งั้นไปก่อน โอ้ย มันสมควรที่แม่เอมม่าจะเปลี่ยนช่องไหมพี่น้องเปลี่ยนชื่อช่องอ่ะเอมม่าแม่เอมม่าพาเลาะ เออแรกๆน่ะจะเอาแม่เอมม่าพาเลาะพี่น้องเพราะอะไรเพราะตัวเองชอบไปโน่นไปนี่ไปนั่นไปโน่นตลอดบ่เคยอยู่เลยแต่ก็กลัวว่าอุ๊ยพาเลาะทำไมพาเลาะแต่บ้านตัวเอง ไม่ได้ไปพาเลาะไปที่อื่นเลยว่าสั้นคือคิดเองน่ะก็เลยเออไม่เอาแม่เอมม่าพาเลาะหรอกอย่างแบบกลัวเขาไม่รู้ว่าเรามีลูกเข่งอะไรอย่างเงี้ยแบบมีลูกเข่งเราเป็นเมียฝรั่งกลัวเขาไม่รู้ก็เลยว่าเออระหว่างแม่เอมม่าพาเลาะกับแม่เอมม่านอร์เวย์จะเอาอะไรดีอยากในใจอยากได้ทั้งสองก็เลยว่าเออเอาเอมม่าแม่เอมม่านอร์เวย์ดีกว่าเออก็เลยเป็นแม่เอมม่านอร์เวย์พี่น้องที่จริงก็อยากได้แม่เอมม่าพาเลาะเพราะว่าไปนู่นไปนี่ที่ว่าเนี่ยดูที่แรกเมื่อกี้น้ำหวานมากินข้าวด้วยใช่ไหมและน้ำหวานก็กลับไปน้ำหวานกลับไปแล้วก็มาเล่นซอมบี้กับเอมม่ากับอีเลียนาข้างนอกและวันนี้ตอนนี้มาอยู่บ้าน อีเลียนาได้ไงพอมาอยู่บ้านอีเลียนาแล้วจะไปไหนต่อรู้ไหมคะ ยังไม่บอกหรอกค่ะว่าจะไปไหนต่อนะ
เหรอ
ที่แรก ที่แรกนะเอมม่าจะนอนกับอีเลียนานะ เออเนี่ยมารับมารับเอมม่าที่บ้านอีเลียนาหนูนั่งทางนี้ลูกนั่งทางนี้เออทางนี้ค่ะอันนี้ของมันเยอะทางนี้ของพระเข็มเยอะ อืมมารับเอมม่าบัดนี้เอมม่าก็ไม่ได้นอนกับอีเลียนาแต่แล้วก็อีเลียนาก็ไม่ได้นอนบ้านอีเลียนาก็ไปด้วยโอ้ยมันสมกับแม่เอมม่าพารออีหลีใจพี่น้อง
Ja, ho, ja.
ไปแล้วค่ะไปเดินทางกันว่าจะไปไหน
Er du inne?
มาถึงกันแล้วจ้า ถึง
Mamma, du kan ikke filme nå.
เออมันไม่ดังหรอกมันดังดังแล้วแม่ก็จะไม่เอาถ้ามันไม่ดังก็จะเอา
Jo.
มาถึงบ้านเอลินาสาวน้อยมุกบอยไม่ไม่มุกดาหารวะสั้นอันนี้อีเลียนาอยู่มุกดาหารอันนี้สาวน้อยเอลินาอยู่สระแก้ว อันนี้สาวบึงกาฬเนี่ย เดี๋ยวนะเอาใส่ซิเอามือใส่ซิเลีย
Gå bare nå.
Jeg tok alle.
Prøv å gjøre det, så kan du holde den sånn.
เอลิ นายังไม่ได้เปิดคลิปหวัดดีให้ป้าเข็มเลยหวัดดีให้ป้าเข็ม หน่อยค่ะ
Ja, jeg skal ta med alle.
สวัสดีค่ะ มากับพ่อกับแม่พี่
Held på rumpa.
มาค่ะ
อ๋อ น่ารักจังเลย
Skal vi gå nå? I don't
แล้วอีสาลูกแล้ว แล้วบ่ได้มาตะเกีย
เราไม่ได้มาเตี๋ย
อะไรเทฮัลโหลยันตา
Nei, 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 mamma.
แอนทูเท
Mamma!
ก็สิว่าท่านได้พร้อมมาดาม
เออ
พ่อทำหลังคาเห็นไหมน่ะ
เออเออเออได้ยินตัวเว้าอยู่เออ แม่นาดกลางคืนยังงามไหมล่ะ
ยิ่งกลางคืนยิ่งสวยเพราะมันเป็นน้ำมาดาม
เหรอ
มัน
อ๋อ
เป็นไฟแล้วมันสะท้อนกับเห็นบอเวลาหนูทายอ่ะ
แมนแมนล่ะแมนแมน เออหนูไฮยาเอลีนา สวัสดีค่ะสาวๆสวัสดีโอ้ยลมพัดปลาเข็มปลิวไปแล้วปลาเข็มยิ่งตัวผอมอยู่ความสุขของเด็กน้อยนะพี่น้องเนาะเห็นมั้ยเนี่ย อืมสระว่ายน้ำแล้วอยู่ข้างนอกกับน้ำอุ่นชมวิวหิมะสวยๆบนภูเขานะพี่น้องเนาะแค่นึกสุขใจแล้วอยากได้สักอันสองอันมาไว้ประดับบ้านจังเลย จะเอาตังค์ที่ไหนซื้อเนี่ย
Jeg var sa det bruker den på tre det
På dem.
Ja.
Vi bare går.
อยากมีจังเลยอ่ะ รอเงิน YouTube อยู่อ่ะโอ้อันนี้ด้วยเหรอบรบด้วยเหรอ
Ja, det er doble bag.
ป้าเข็มกระโดดได้ไหมนี่
Ja.
ยาวอ่ะสันอ๋อโอ้โอ้มันมีไฟแดงเขียว
Wait. De må
อยากได้จังเลยอ่ะ
โอ้ย
เจ๊น้อยดิ่งโดนนะจ๊ะพี่น้องญาติมันบ่สบายนะเพราะว่ามันหนาว น้ำอุ่นแต่ว่าอากาศมันหนาวไงทีนี้ก็จะช่วยกันปิดได้พี่น้องเอาฝามาปิด ปิดสระว่ายน้ำช่วยน้องยักแล้วอ่ะ
ดึงไปเลย
เออเด็กน้อยอาบแล้วแล้วจ้าที่เข้าไปข้างในแบบนี้นะห้าทุ่มห้าทุ่มแล้วล่ะเนาะเด็กน้อยอาบแล้วห้าทุ่มพอดีจ้ะอืมเข้าไปข้างในแล้วลมคักลมแน่จ้ะ
Godnatt kära jente.
อืม กินว่าผู้บ่าวตีแล้วเฮตาล็อกแรกล็อกแรกนะคุณนันนะคะ
Godnatt นะคะ
อืม